มิลานคือเมืองเศรษฐกิจที่สำคัญมากของประเทศอิตาลีนะครับ ทุกปีจะมีผู้คนหลายล้านคนทั่วโลกมาที่มิลาน เพราะเขาเป็นศูนย์กลางในการจัดนิทรรศการระดับโลก ทั้งมิลานแฟชั่นวีคและก็มิลานเฟอร์นิเจอร์แฟร์ที่เรารู้จักกันดีในนามมิลานแฟร์ครับ และนี่ก็เป็นเหตุผลหลักที่ทำให้วาวกลับมามิลานในปีนี้ครับ สิ่งที่ต้องเตรียมตัวเมื่อจะมา Milan Design Week นะครับ อันดับแรกคือต้องดูกำหนดการจัดงานในปฏิทินก่อนครับ เตรียมวันลาเคลียร์งานไว้ล่วงหน้าเลยครับ ซึ่งงานมักจะจัดในช่วงสปริง คือกลางเดือนเมษายน ที่อากาศดีท้องฟ้าแจ่มใส ไม่มีฝน ไม่มีฟ้าหลัว ให้ผู้คนได้ออกมาเดินในเมืองได้อย่างสบายนะครับ หลายๆ Exhibition ก็จะมีการจัดแสดงใน Outdoor Space หรือว่าใน Courtyard ด้วยนะครับ ซึ่งเดือนเมษายนเนี่ยประจวบเหมาะก็จะเป็นช่วงที่วงการก่อสร้างไทยก็เหมือนจะปิดเทอมอยู่แล้วครับ วงการอีเวนท์ที่เน้นโชว์ Product ก็มักจะไม่จัดชนกับปาร์ตี้อีเวนต์สงกรานต์เนาะ ฉะนั้นเหล่าสถาปนิกเหล่านักออกแบบหรือว่า event designer ครับก็จะคุ้นเคยอยู่แล้วครับว่าต้องเร่งเคลียร์งานช่วงมีนาอย่างทรหดนะ Milan Design Week ที่เราไปมาในปี สองพันยี่สิบสาม ที่ผ่านมาครับ คือช่วงวันที่ สิบเจ็ด ถึง ยี่สิบสาม เมษายนครับ ทีนี้งานสถาปนิกในไทยอ่ะจะมี ยี่สิบห้า เมษายนเนาะ ซึ่งวาวติดงานต้องอยู่standby เพื่อ set up booth นะครับ ก็เลยเลือกที่จะไปก่อน Design Week จะเริ่มครับ มันจะเป็นช่วงสงกรานต์พอดีครับ และเหตุผลสำคัญที่เลือกไปก่อน Design Week จะเริ่มนอกจากจะเคลียร์เรื่องงานแล้วนะครับ ก็เป็นเรื่องค่าที่พักเลยครับ ค่าที่พักเนี่ยแพงเป็น สาม เท่าเลยนะครับ ด้วยความที่เป็นอีเวนต์ระดับโลกที่ใช้กระตุ้นเศรษฐกิจ ก็จะทราบกันดีนะครับว่าช่วง Milan Design Week เนี่ยค่าโรงแรมจะแพงมาก มากขึ้นเป็น สาม เท่าเลยครับ เช่นเคยจองโรงแรมกลางเมืองย่านเซนตราเล่คืนละประมาณ หกพัน ช่วง Design Week อาจจะเด้งเป็นหมื่นปลายๆเกือบ สองหมื่น ได้นะครับ เนี่ยโดนมาแล้วนะ ใครๆก็ถามว่าทำไมไม่จอง Airbnb อ่ะก็พยายามจะจองแล้วนะ แต่ว่าห้องเก๋ๆที่มันดูปลอดภัยอ่ะ host เขาก็มักจะไม่ปล่อยในช่วงนี้ครับ เขาก็ต้องมีส่วนร่วมกับอีเวนต์นี้เหมือนกันครับ ครั้งนี้ก็เลยเลือกที่พักเป็นโรงแรมครับ อยู่แถวๆมิลานโนเซนตราเล่นะครับ เพราะอยู่ศูนย์กลางเมืองเลย คือโรงแรมแกลมครับ โรงแรมยอดฮิตของนักท่องเที่ยวชาวไทยนะครับ ที่เห็นวิวสถานีมิลานโนเซนตราเล่อย่างชัดเจนเลยครับ รอบๆก็จะมีคาเฟ่ให้เรากินอาหารเช้าแบบง่ายๆ เช่นครัวซองกาแฟได้นะครับ มีร้านอาหารญี่ปุ่นอยู่ใกล้ๆด้วยครับ สบายเลย สามารถกินพวกข้าวหมูทอด ราเมง ข้าวแกงกะหรี่เป็นอาหารเย็นได้นะ และอย่างที่เล่าไปแล้วใน vlog Milan Design Week Part วันนะครับ ว่า Exhibition ต่างๆใน Milan Design Week เนี่ยจะกระจายอยู่ตามจุดต่างๆ ครอบคลุมทั้งเมืองครับ เพราะเป็นอีเวนต์ระดับโลกที่สำคัญมากจริงๆ สร้างมูลค่าทางเศรษฐกิจหลักให้ทั้งเมือง คลิปนี้ก็เลยจะรวบรวม Exhibition จุดสำคัญสำคัญที่อยากแนะนำให้คนที่จะมา Milan Design Week ในปีถัดไป ให้วางแผนไว้ล่วงหน้านะครับ แบ่งเป็นงานแฟร์ที่อยู่ตาม Exhibition Hall นอกเมืองที่ Rho Fiera แล้วก็ Exhibition ที่อยู่ตามจุดใน Design District ต่างๆในเมือง เช่น Brera District หรือว่าที่ University of Milan หรือว่าที่ ALCOVA ครับ ที่แรกที่จะพูดถึงคือ Salone del Mobile ครับ ก็คือหัวใจหลักที่ทำให้เกิด Milan Design Week เลย เป็น Design Exhibition ที่เน้นจัดแสดงสินค้าที่เกี่ยวข้องกับงานออกแบบทั้งเฟอร์นิเจอร์ Lighting Fixture แล้วก็พวก Decoration ต่างๆ ครับ งานใหญ่จะจัดอยู่ที่ศูนย์แสดงสินค้านอกเมืองที่ Rho Fiera ครับ เหมือน Impact หรือ ไบเทค บางนาบ้านเราอะนะ แต่ว่าใหญ่กว่ามากๆครับ เขามี ยี่สิบสี่ ฮอลล์ด้วยกันนะครับ ถ้าจะให้เดินครบอะว่าว่าต้องใช้เวลามากกว่า สาม วันนะครับ งาน Exhibition ที่เนี่ยจะมาในรูปแบบแบรนด์ต่างๆ มาออกบูธหรือว่า design pavilion ครับ ที่จัดเต็มแบบว่าถ้าใครเคยเดินงานสถาปนิกก็จะว้าวเลยนะมี thematic pavilion แบบนั้นนะทุกแบรนด์เลยครับ ประชันกันสุดๆเลย มีฮอลล์ที่จัดแสดงงานของนักออกแบบหน้าใหม่ๆที่มาจากทั่วโลกด้วยนะครับ คนไทยก็มักจะอยู่ในฮอลล์นี้ครับ แต่ปีนี้ไม่ค่อยเจอแฮะ ในฮอลล์นี้ก็จะเป็น Salone del Satellite นะครับ มันคือฮอลล์ที่จัดรวมงานของ young designer นะครับ มาจากทั่วโลกเลยครับ ก็จะมีตั้งแต่เป็น furniture design เป็นแบบ material design ต่างๆ ให้เห็นเกิดไอเดียแล้วก็เอาไปต่อยอดผลิตเป็นงานแบบ manufacturing ต่างๆนะครับ น่าสนใจมากๆ มาจากทั่วโลกเลย ก็ถ้ามางานแฟร์ Milan Fair ก็อย่าลืมมาดู Salone del Satellite ด้วยนะ
I'm just trying to give you something spooky I do for you. I'm just trying to give you something. I'm just trying to give you something spooky I do for you. I'm just trying to give you something.
เอาจริงๆ มามาแค่มาเดินดูงานสถาปัตยกรรมของ Rho Fiera มาดู space มาดูโครงเหล็กสามมิติ ก็เพลินๆตระการตาแล้วครับ สรุปคืองานที่ Rho Fiera เนี่ยจะเน้นความว้าว เน้นเปิดโลก อัปเดต design trend นะครับ เอาเป็นว่าในคลิปต่อๆไปว่าจะขมวดให้ดูครับว่ามีแบรนด์ไหนน่าสนใจมากในปีที่ผ่านมานะ เอาสัก สิบ แบรนด์ก็พอเนาะ เพราะว่าถ้าเอามาลงให้หมดแต่ก็คงจะกดออกไปซะก่อนใช่ไหมครับ ทุกคนสามารถลอง search หาดูในคลิปต่างชาติได้นะครับ มีหลายๆคลิปรวมทั้งงานไว้ให้ดูอยู่นะ ทิปในการมางาน Salone del Mobile นะครับ หนึ่งคือซื้อบัตรเข้างานล่วงหน้าทางเว็บไซต์นะครับ salon milano dot it นะครับ ซึ่งมักจะเปิดขายช่วงใกล้ๆด้วยนะ ประมาณต้นๆมีนาครับ บัตรเข้างานมีหลายประเภทนะครับ ถ้าอยากเข้าก่อนช่วงวันแรกๆอ่ะ ต้องลงทะเบียนเป็น trader นะครับ เพราะบัตร Public อ่ะจะเปิดให้ชมงานเฉพาะช่วงวันท้ายๆนะครับ เช่นเดียวกับบัตร Student นะ แต่บัตร Student จะราคาพิเศษมีราคาถูกกว่า คราวนี้ว่าลงทะเบียนมาเป็นสถาปนิกครับ อยู่ในหมวด trader นะ ได้เข้าชมงานวันแรกๆเลยครับ ค่าเข้างานวันละ สามสิบ ยูโรครับ ถ้าอยากเข้าชมงานมากกว่า สาม วัน ให้ซื้อบัตรแบบเหมา สาม วัน หกสิบ ยูโรได้นะครับ แต่ถ้าให้แนะนำนะ กระซิบกระซิบเลยครับ ซื้อบัตรวันเดียวก็พอครับ แค่นั้นก็เดินจะขาลาอยู่แล้วนะ เรื่องของการเดินทางครับ สามารถนั่ง metro ลงสถานี Rho Fiera ได้เลยครับ แต่ต้องทำใจนะครับว่าคนจะเยอะแน่นมากๆ เพราะเป็นงานระดับโลกที่มีคนมาหลายหมื่นคนครับ ถ้าให้ดีนะครับ ซื้อตั๋ว metro แบบเหมาจ่าย one day ที่ตู้ที่สถานีไว้ล่วงหน้า หนึ่ง วันนะครับ เพราะว่าเช้าวันที่มีงานแฟร์เนี่ย มันคือสัปดาห์แห่งมหกรรมที่ทุกคนจะมาแน่นขนาดทุกขบวนเลยครับ โดยเฉพาะคิวซื้อตั๋วนะจะยาวมากๆครับ ทีนี้ก็มาพูดถึง Exhibition ในเมืองกันบ้างนะครับ ถ้าให้เห็นภาพก็จะคล้ายๆกับ Bangkok Design Week บ้านเรานะครับ คือเขาให้เมืองมีส่วนร่วมนะครับ แล้วที่มิลานเนี่ยคือเมืองที่มีสถาปัตยกรรมแบบคลาสสิก เป็นมายาวนานในประวัติศาสตร์สถาปัตยกรรมของโลกเลยนะครับ ตัว Design Exhibition เนี่ยเขาจึงกระจายตามจุดต่างๆที่สำคัญของเมืองครับ และที่ฮิตมากๆที่ทุกคนต้องมานะครับ คือ Brera District ครับ เขาจัดเป็นอีเวนต์ในย่านของเขาเองเลยนะครับ คือ Brera Design Week ครับ ความน่าสนใจของอีเวนต์นี้คือแบรนด์ไม่ว่าจะเป็นเฟอร์นิเจอร์แบรนด์หรือ design material แบรนด์เขาจะ collab กับดีไซเนอร์ครับ สร้างอีเวนต์ที่ Exclusive ใน Historical Space ที่เราไม่ค่อยได้มีโอกาสเข้าไปได้ง่ายๆนะครับ ไม่ใช่แค่ใน Art Gallery หรือใน museum นะครับ ยังมี casa สวยๆ หรูๆ หรือ Warehouse เจ๋งๆ ให้เราได้เดินดูงาน Creativity Art ใน space สวยๆ ซึ่งมักจะเล่นความ contrast ครับ แต่ก็เข้ากันอย่างลงตัวนะ เป็นเอกลักษณ์ของงานดีไซน์แบบอิตาลีครับ ซึ่งถ้าใครรู้จักวาว หรือเคยทำงานร่วมกันกับวาว ก็จะเข้าใจดีนะครับ ว่าตัววาวเองอ่ะหลงไหลในอิตาเลียนสไตล์แบบนี้มากๆเลยครับ เป็นสไตล์ที่ชอบที่สุดในทุกสไตล์ทั่วโลกเลยครับ ตอนนี้นะ และในช่วงโควิดที่ผ่านมานะครับ ปี สองพันยี่สิบ เป็นครั้งแรกที่ Milan Design Week ถูกยกเลิกไปนะครับ ก็คล้ายๆกับอีเวนต์ต่างๆทั่วโลกนั่นแหละครับ มันทำให้เกิดออนไลน์แพลตฟอร์มต่างๆขึ้นมาแทนครับ ที่รวบรวมงานดีไซน์จากดีไซเนอร์ต่างๆทั่วโลก มาจัดเป็นนิทรรศการออนไลน์แทนครับ ทั้ง Fuori Salone หรือ ALCOVA นะครับ พอ Design Week กลับมาแพลตฟอร์มต่างๆเหล่านี้ครับ ก็ผนวกเป็นกำลังสำคัญ จัดอีเวนต์ย่อยๆเพิ่มเข้าไปอีกครับ ให้ Milan Design Week เนี่ยมีงานน่าสนใจแน่นๆขึ้นไปอีกนะ คราวนี้ว่าได้แวะไปอีเวนต์ของ ALCOVA มาครับ ALCOVA เป็น Foundation ที่ตั้งขึ้นเมื่อปี สองพันสิบแปด นะครับ เป็นแพลตฟอร์มที่สนับสนุนดีไซเนอร์อิสระทั่วโลกครับ เขาได้รวบรวมงานดีไซน์ที่น่าสนใจต่างๆ จากดีไซเนอร์อิสระทั่วโลก แล้วก็จัดแสดงใน space ที่เก๋มากๆครับ ในปี สองพันยี่สิบสาม นี้เขาจัดอีเวนท์ที่ Ex Marcello ครับ เป็นโกดังเก่าในย่าน Viale Molise นะครับ เรานั่ง metro มาลงสถานีโลดิ ที ไอ บี บี นะครับ Ex Marcello เนี่ยเป็นโกดังเก่านะครับ เคยเป็นทั้งโรงงานเบเกอรี่ โรงงานทอผ้าแคชเมียร์ แล้วก็โรงพยาบาลทหารในช่วงสงครามครับ ALCOVA ได้ชุบชีวิตโกดังเก่าใจกลางเมืองแห่งนี้ขึ้นมานะครับ ให้เหล่าดีไซเนอร์ทั่วโลกมา explore งานออกแบบที่สดใหม่ในปีนี้ครับ ส่วน Milan Design Week ในปีหน้าคือปี สองพันยี่สิบสี่ เนี่ยครับ จะเริ่มตั้งแต่ สิบห้า ถึง ยี่สิบเอ็ด เมษายนนะครับ ลงตารางในปฏิทินไว้นะครับทุกคน ถ้าแนะนำก็อยากให้มาก่อนวันงานล่วงหน้าสัก สี่ถึงห้า วันนะครับ มาเที่ยวชมสถานที่ต่างๆในมิลาน แล้วก็เมืองข้างๆก่อนได้นะครับ ไว้ถ้ามีโอกาสหน้าเราเจอกันใน Milan Design Week สองพันยี่สิบสี่ นะครับ วันนี้ลาไปก่อนนะ เช้า